ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็ กลับมาเจออีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่การสอนควงมีด แต่จะเป็นการ สอนลับมีดคารัมบิด โอเค หลายๆคนสงสัยใช่ไหมครับว่าคารัมบิดเนี่ย มันลับยังไง เออ ลับยังไงให้ไม่คม หลายๆคนถามผมมานะครับว่า เฮ้ยพี่มีดผมไม่คมแล้วอ่ะ ผมจะลับยังไงอ่ะ มันโค้งๆ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมจะ สอนลับการ ลับมีดคารัมบิดแบบง่ายๆ คุณอยู่บ้านคุณก็ทำได้ เครื่องมือที่คุณต้องใช้ <coughs> อย่างแรก ปากกา ปากกาเมจิก ถามว่าเอามาทำไม เอามาตีเส้นเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างที่สอง กระดาษทราย ผมก็จะใช้ อ่า สองร้อย สองร้อยกว่า ไล่ไปครับ สอง สาม สี่ ห้า สี่เบอร์ แล้วก็อย่างที่สาม บัสโซ หรือวีนอน ก็ได้ อ่า งงกันสิ เอามาทำไม อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ก็อย่างแรกเลย อ่า เล่มนี้คมใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทำให้มันไม่คม ก็ ตะไบมันออกซะ แต่ไม่ ไม่ใช่ว่าให้คุณเอามีดคุณมาตะไบออกนะ แล้วมาลับ ไม่ใช่นะ แต่อันนี้ผมจะทำให้มันไม่คม แล้วเดี๋ยวจะลับให้ดูว่า เออ ลับแล้วมันคมนะ วิธีนี้มันก็ลับได้เหมือนกัน โอเค ไม่คมแล้ว นี่ลองตัดเชือก อ่ะ ไม่เข้า โอเค ไม่คมแล้ว เรามาเริ่มต้นด้วยการ เอาบัสโซ หรือวีนอนก็ได้ ทาไปที่คมครับ ทาไปเถอะ จะหนาจะบางทาไป ทาเฉพาะตรงคมที่เราจะลับ โอเค เสร็จแล้วก็เอากระดาษทรายเริ่มต้นที่เบอร์ สองร้อย สองร้อย กว่า พันปากกาเมจิกให้แน่น แล้วเราก็จับปั๊บ อ่ะ โอเค แล้วลูด อ๋อ มองไม่เห็นนะแป๊บนึงนะครับ อ่ะ โอเค ลูดจับคารัมบิดไว้กับโต๊ะให้มั่น อ่ะ กดไว้ให้ปลายมันยื่นออกมา ลูด เฉียงลง แล้วไปข้างหน้า เริ่มจากโคน อ่ะ ผมว่ายกปากกาสูงนะ แล้วก็เอียงองศา ยี่สิบ สามสิบ ก็แล้วแต่แล้วกัน ลูดจากโคนไปข้างหน้า แต่เฉียงลง เฉียงลง อย่างนี้ ให้สุดปลาย แล้วก็เริ่มกลับมาทำใหม่ ไม่ใช่ลูดลงอย่างนี้นะ ลูดเฉียง เฉียงลงไปข้างหน้า โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดู รูดอย่างนี้ครับ ไปสักระยะหนึ่ง องศาให้ได้แล้วมือต้องนิ่งกดให้มันอยู่กับโต๊ะ แล้วก็สลับด้าน แต่ด้านนี้ผมจะแทงลงแทง เริ่มจากนี้แล้วแทงลงเฉียงอ่ะมันก็เหมือนเดิมนะครับ ลูดเฉียงลง แต่ไปข้างหน้า ก็ เวลารับก็องศาให้มันได้มือให้มันนิ่งๆเข้าไว้ กดคารัมบิดให้ มันมั่นคงกับโต๊ะ หรือว่าถ้าคารัมบิดใครด้ามแบนๆก็คุณจะเอาคีมล็อกมาจับกับโต๊ะก็ได้ ไม่เป็นปัญหา โอเค ถ้าไม่กลัวมีดเป็นคุณเป็นรอยนะ อ่ะโอเค เบอร์สองร้อยกว่าผ่านไป แล้วก่อนที่เราจะเริ่มต้นเบอร์ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิม เอาวีนอนหรือบัสโซเช็ดตรงคม อ่ะ เราทำเหมือนเดิม พันกระดาษทรายให้ แน่นๆ เริ่มต้นเหมือนเดิม จากโคนเฉียงลงไปปลาย โอเค กรณีรับมีดทั่วไปที่มันไม่ค่อยคม แต่มันก็ยังคมอยู่ คุณก็ ไม่ต้องถูเยอะขนาดผม เพราะว่าที่ผมต้องถูเยอะ อันนี้ก็คือตะกี้ผมเอาตะไบ ลบคมออกไปเลย ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ ว่ามันไม่ไม่คมเลยแหละ อ่ะ ก็ น้องๆถามเข้ามาหลายคน ผมก็ พิมพ์ตอบไปกว่าจะรู้เรื่องรู้ราวกว่าจะเห็นภาพก็ผมถ่ายคลิปให้ดูดีกว่า ง่ายสุดนะ จะได้ เผื่อพี่น้องหลายๆคนด้วยที่ใช้มีดคารัมบิดกันอยู่นะครับ อ่ะโอเคหมดที่เบอร์สามร้อยหกสิบไปก็ไปที่เบอร์อ๋อลืม ทุกครั้งที่เปลี่ยนกระดาษทรายอย่าลืมทา อ่ะ โอเค ทำเหมือนเดิม จากโคนเฉียงไปปลาย เฉียงลงเท่านั้น ห้ามถูขึ้นถูลงเด็ดขาด โอเค คลิปนี้ค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้ารับมีดที่มันคมอยู่แล้วอ่ะ จะให้มันคมยิ่งกว่าเดิมอ่ะ มันแป๊บเดียวแหละ มันไม่ต้องถูนานขนาดนี้ อันนี้กรณีที่พี่น้องที่ใช้คารัมบิด ไม่มีเครื่องมือ หินลับมีดดีๆ หรือว่าเครื่องเจียเครื่องปัดเงาอะไรก็แค่นี้ครับ ปากกากระดาษทรายบัสโซจบ รับได้เหมือนกัน แต่ว่าคุณต้องหัดหน่อยให้คุณชำนาญ แล้วคุณจะรับมีดคารัมบิดของคุณได้คม เฉียบ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนว่า ผมรับมันคมหรือยัง โอเค เดี๋ยวลองกับกระดาษก่อน ไม่รู้จะคมไหมนะ โอ้เกือบคมแล้ว ถ้าคุณลองแล้วโอเคมันปาดกระดาษได้หน่อยนึง แต่ก็ ยังไม่ขาดยังไม่คมคุณก็ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาทำใหม่กันอีกรอบหนึ่ง แต่คราวนี้ก็คมขึ้นมาแล้วแหละครับ ที่ผมรับแล้วมันไม่คมเพราะว่าตะกี้ผมลบคมออกไปหมดเลย เดี๋ยวผมขอรับตรงนี้นะ เพราะตะกี้มุมตะกี้ที่หันให้กล้องผมรับไม่ค่อยถนัด หรือบางคนถนัดตั้งแล้วดันขึ้นก็ได้ ได้เหมือนกัน แต่มือคุณต้องนิ่ง องศาคุณต้องได้ อันนี้ผมจะรับให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับ โอ้ พอได้อยู่ เอาใหม่ ลองใหม่อีกที โอเค มันอาจจะเป็นที่องศาใบมั้ง เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ แต่ถามว่ามันตัดกระดาษได้ไหมเหรอ มันก็ตัดได้นะครับ แค่นี้ก็คมคมเหลือแหล่แล้ว อ่า สำหรับเบื้องต้นนะ ถ้าใครอยากได้ให้มันคมกว่านี้ก็ ช้าๆ นานๆ เนียนๆหน่อย อันนี้ผมรวบรัดให้ดู อ่า แต่โอเค เชือกเนี่ย ตัดขาดแน่นอนไม่เหมือนตะกี้ที่ต้องเถือ อ่า เนี่ยเห็นไหม ตัดง่ายๆ อันนี้เชือกไนล่อนนะครับ นี่สองอัน โอ้ อ่า โอเค ก็ได้อยู่นะครับ ลอง ลองไปทำกันดูนะครับ มันง่ายๆ ใช้ของแค่สามอย่างที่พวกคุณหา หาได้ทั่วไป โอเคนะครับ